น้องเป็นหมาของคนอื่นค่ะ แต่น้องจะมาอยู่ที่นี่ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน จะกลับบ้านก็เฉพาะเวลากินข้าว กินอิ่มแล้วก็มา กลางคืนก็จะมานอนอยู่ที่นี่ อันนี้คือที่นอนของเขา ที่นอนประจำของเขากลางคืน เดี๋ยวพอตอนเย็นก็จะกลับไปบ้านแป๊บนึง ไปให้เจ้าของเห็นหน้า แล้วหลังจากนั้นก็จะมานอนที่นี่ต่อ จนเช้าก็จะกลับไปกินข้าวเช้า โอ้โห วันนี้ฝนตก นี่เจ้าตัวตึงตัวใหม่ ออกไปวิ่งเล่นตากฝน พี่ๆเนี่ยเขานอนหลบฝนอยู่ แต่อันนี้ ตึงจริงๆ ตึงมากเลยเนี่ย ไม่มีคำว่าหย่อนเลย ฝนตกตกชอบไปยืนตากฝนเฉย พี่ขุนหมาหล่อ หล่อมาก อืม หล่อมาก หล่อมาก หล่อเกินบรรยายเลยเนี่ย พี่ขุนเนี่ยหล่อเกินบรรยายเลย เดี๋ยวเย็นๆอย่าลืมไปรายงานตัวด้วยนะ พี่ขุนน่ะรักสะอาด <laughs> ใช่ไหมพี่ลูก พี่ขุนรักสะอาด ไม่เหมือนเจ้าส้มตัวตึงนั่นหรอก ใช่ไหม พี่ขุนรักสะอาด